ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ค่ะ มาขอโชคขอลาภมาตามต่อเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่ขัตติยวงศ์เนาะค่ะ เข้ามากับมาพ้อคนบ้านนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจั่งใดที่ไปที่มาของศาลนี่ ปกติมาก็บ่ค่อยพ้อคนเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยพ้อหมู่เพิ่นมากราบมาไหว้ มาฮอดมาถึงเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขัตติยวงศ์เนาะค่ะเนาะโอ้ยเขามากับมาพ้อทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะนี่เพิ่นมาก่อน เพิ่นมาอั่นเพิ่นมาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะเพิ่นบนไว้สี่เก้าหกเจ็ดเนาะค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นเนี่ยมาพ้อกับพี่สาวเนาะค่ะเนาะ
คิดไปจะอยู่กับที่ฮอดแล้วก่อนหรอไหม
เออนี่เพิ่นมาเพิ่นบนไว้เพิ่นมาเลี้ยง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่เป็นคนบ้านนี่แม่นบ่ค่ะ
คนบ้านนี้แหละ
อ๋อ อันอันนี้คือมามาเลี้ยงเพิ่นบ่รึจั่งใดเนี่ย
แม่นค่ะ มาเลี้ยงขอเพิ่นไว้ แล้วเพิ่น
อ๋อ
ให้สมความปรารถนาก็เลยมาเลี้ยงได้เว้าเพิ่นแล้วว่าสิเลี้ยงเพิ่นก็เลยมาเลี้ยง
อ๋อ โอ้ แต่ว่าอั่นเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเดะเพิ่นให้โชคมาเรื่อยๆเดะ
ค่ะ
ทางไกลมาหาเพิ่นแหม
ก็นับนับถือเพิ่นมาตลอด
อ๋อ
อิหยังก็เวลามีปัญหาหยังสิขอให้เพิ่นช่วย
อ๋อ
เพิ่นก็จะช่วย บ่ช่วยแล้วก็เลยได้เอาของมาให้เพิ่น
อืม แต่ว่าขอไว้ก็ได้สมดังใจขออีหลีแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะได้ ได้ดู๋
อ๋อ ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นนำแม่นบ่
เพราะว่าขอแม่นส่วนมากสิคิด เวลามีปัญหาสิคิดฮอดเพิ่นตลอด
อ๋อ อันนี้ปู่เพิ่นชื่อว่าอิหยังเพิ่นบ่มีไอ้
หรือคนก่อนจุดธูปบ่
คนก่อนจุดธูป
คนก็มาเลี้ยงตอนเช้า
แต่ว่าเพิ่นบ่มีป้ายชื่อเนาะอยู่ศาลนี่แหม
แต่ก่อนเพิ่นก็มีป้ายชื่ออยู่ผู้ใด
ปู่ตา
อันนี้มาเก็บออก
แต่ว่าได้เห็นอยู่ข้างในเพิ่นเขียนไว้ปู่ขัตติยวงศ์บ่
แม่นแม่น เออปู่ขัตติยวงศ์
แม่นบ่ เออ นั่นเพราะว่าอยู่ข้างในเห็นเพิ่นเขียนเมจิกไว้แหมค่ะ
แม่นแม่น
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอันนี้แหละครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็เพิ่นเป็นรอยต่อเนาะ
อืม แสดงว่าผู้คนบ้านนี้เพิ่นก็นับถือเนาะเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นศาลปู่ตาเดะเนาะอยู่นี่
แม่นค่ะศาลปู่ตาตั้งแต่สมัยใดก็บ่รู้คือกัน
ของเพิ่นเป็นศาลปู่ตา
มันก็เป็นแต่ก่อนบ่ทันมีศาลใหญ่จั่งซี้เนาะเป็นศาลน้อยน้อย
อ๋อ อืม
ไผไปไผมาจั่งซี้เพิ่นก็
แม่นแต่กี้ แต่กี้เป็นศาลเป็นเสา
แม่นค่ะ เป็นศาลแบบสมัยเก่าเรานั่นแหละเฮ็ด
เออเป็นศาลเสาเดียวเสานี่เออแต่กี้ อืม
เพราะว่าก็เพิ่นก็ปกป้องรักษาหมู่บ้านอิหยังจั่งซี้
อันนี้ก็ อื ม
คนผู้ใดทางไกลมาจั่งซี้ผ่านจั่งซี้ก็สิ
แต่ว่า
แม่ผมไม่ตั้งแต่เฮ็ดบ้าน
อ่าขอให้เพิ่นปกปักรักษาเพิ่นก็สิคุ้มครองอิหยังจั่งซี้
อื ม แต่ว่าได้ยินขนาดเพิ่นขี่รถข้างนอกเพิ่นก็บีบแตรเดะ
แม่น
เออ ผู้เพิ่นรู้ว่าศาลปู่อยู่นี่เนาะ
ผู้ใดที่รู้ว่าเป็น
นี่แล้วอุปกรณ์เฮ็ดให้แม่มาจ้างสร้างนี่จ้าง
เป็นป่าเป็นนี่ส่วนมากถ้าเป็นป่าใหญ่ใหญ่จั่งซี้ก็ต้องมี
เออ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอิหยังเพิ่นก็
อืม
สิบีบแตรขอทางอิหยังให้
แต่ว่าเข้ามาทีแรกสงสัยว่าแม่นกันอิหยังนั่น น้ำท่วมบ่
สามสี่หมื่น
ไสคะ
ไอ้รอยน้ำท่วมบ่ ปีน้ำท่วมมันท่วมบ่
แม่นแม่นเป็น ถ้าน้ำท่วมก็เกือบเกือบเกือบฮอดนี่
เออ เพราะว่าเห็นกัน เอ้า รอยน้ำท่วม น้ำมันท่วมฮอดพี้อยู่บ่
ฮอดพี้แหล้ว
อ๋อ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม รอยกันน้ำ น้ำท่วมฮอดศาลปู่พี้เนาะค่ะเนาะนี่ อืม แต่ว่ามา มา มาช่วงแรกมาเห็นที่ว่าไม้บ่หล่นใส่หักใส่
แม่นไม้หักใส่ช่วงพายุที่ว่ามีฝนพายุช่วงนั้น
หลังคาปู่เพิ่น เออ พายุ
ตกลงมาใส่หัก
อ๋อแต่ว่า แต่ว่าดีที่ว่าถูกทางนี้เนาะ บ่ บ่ถูกข้างใน
ตาเป็นจัดการนายก
อืม
สายันสีดำ
มื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่น พี่เพิ่น พี่ พี่ พี่ชื่อว่าอิหยังเกาะค่ะ คุณพี่หยัง ชื่อนก ค่ะ
เหมือนแล้ว
คุณพี่นกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาบนบานศาลกล่าวกับปู่ขัตติยวงศ์ พอเพิ่นได้สมความมุ่งมาดปรารถนาแล้วเพิ่นก็นำมาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ มีหัวหมู มีเหล้าไห เหล้าขาวเนาะ เพิ่นมักเหล้าขาวบ่
แม่นค่ะ ก็ส่วนมาก
นอดอนปู่ตาแต่ละหม้องเนาะ
ส่วนมากสิเป็นเหล้าขาวแล้วก็เป็นน้ำน้ำแดง
เออ เป็นเหล้าไหไก่โตจั่งซี้เนาะแม่นบ่ อืม แต่ว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภของงวดแต่ก่อนพู้นล่ะ เพิ่นก็ได้ซื้อผลหมากรากไม้มาไหว้ให้ทีมงานมาไหว้ให้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่ไกลแหมค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้นี่มาก็มาไหว้ให้เพิ่น
เกิดกับท่าน
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาตามต่อเพิ่นว่าอยากได้โชคกับปู่ขัตติยวงศ์
อืม
เพิ่นก็ให้ทีมงานมาตามต่อเนาะค่ะเนาะงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอให้สมความปรารถนาเด้อเอฟ ซี ทั้งหลายเด้อ
ค่ะ สาธุ เป็นอย่างบุญนะเพิ่นว่าห่าเที่ยเพิ่นได้โชคได้ลาภได้ใหญ่ๆอีหลี เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดฮอดหลังคาให้พู้นตั่วเออ
แม่น เอามาเฮ็ดให้เพิ่นแหน่
มาต่อเติมมาเฮ็ดหลังคาให้
เดี๋ยวเอ่องวด
อืม
เดี๋ยวสิได้
นี้สมานผมโทรหาเลย โทรหาดอกว่าให้โทรมาไอ้เฮ็ดเกียรติละบ่ไอ้มันหยัง
<laughs> เบิ่งแหน่ อั่น ลอกคราบงู อั่น
เดี๋ยวอัน เอฟซีเพราะว่าเอฟซีทางช่องเพิ่นก็มีแต่ผู้ใจดีครับมันได้โชคได้ลาภนำเพิ่น
งูหลายบ่อยู่แถวนี้แหม แม่นค่ะ
บ่แม่น
อาจสิมาบูรณะซอย
บ่แม่นงูสิงเลยครับนี่
หือ งูหยัง
เห็นฮอดปากผมว่างูเห่าแล้วนั่น
เฮ้ย งูเห่าคือสิไปอยู่สูงแท้
เบิ่งที่ล่ะครับเห็นฮอดปากเพิ่น
มันมันมันเออมันเป็นไปได้เพราะว่าไปลอกคราบนะครับ
เอ้า
เป็นลิ้นเป็นปากเลยเด้ครับมันเบิ่งอยู่นี่
งูหลอก อืมครับ
โอ
นี่เป็นหัวเลยเด้ครับแบบสมบูรณ์แฮง
้ เอ้า
เออ
นี่หัวเพิ่น
เป็นงูเห่าน่ะ อุ๊ย คือว่าจั่งซั้น
ผมว่าเห่าแล้วนี่บ่แม่นงูสิงเด่นนี่หัวเพิ่นครับลอกคราบแบบ
อืม โอ้
เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าอยู่ในป่าจะว่าสิมีงูใดแน่เนาะ
เพิ่นว่างูเห่าเนาะค่ะ งูเห่ามาลอกคราบ
แบบงามเลยเด้ครับ
เออ
อ๋อเป็นเต็มโตเลยเนาะนั่นเนาะ
ลอกแบบงาม
อยู่อยู่ด้านล่างด้านล่างก็มีอีกตัวหนึ่งครับ
เป็นหัวเลยครับ
โอ
นั่นครับเห็นไหมครับ
้
ด้านล่างมีอีกตัวหนึ่ง
นี่เนาะค่ะ โอ๊ย แสดงว่างูหลายอยู่เด้อนี่
โว้ย ดงแล้วครับ
ดง เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เฮาเห็นดอกเพิ่นบ่มาใกล้เฮาดอกอีพ่อใหญ่
บ่เห็นหรอก
ครับนี่นะครับเพิ่น
เพิ่นนั่นนี่
บ่เคย
เอ่อมา
อืม
มาแก้บนนะครับโดยการมาเซ่นไหว้
เพิ่นก็บ่ให้เฮาเห็นดอก เพิ่นก็เสี่ยงอย่างดีล่ะ
นั่นครับเรียกเขาจุดถูก
อืม
สามตัวอิหยังเนี่ยมา
โอ้ นี่เนาะค่ะ
เพิ่นก็สิมาขอของเพิ่นให้พวก เอฟ ซี เพิ่น
สี่สี่หกสอง
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
อืม นี่เนาะค่ะเพิ่นมาบนบานศาลกล่าวเพิ่นได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเพิ่นก็มาเลี้ยง
เพิ่นมาบนก่อนก็จักว่าเพิ่นหรือว่าเพิ่นได้โชคได้หยัง
แสดงว่าบ่แม่นคนทางนี้คือกันครับ
อา
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่ปกติแล้วคนทางนี้เพิ่นจะอยู่เก็บพวก
เพราะว่าปกติแต่คนทางนี้ต้อง เขาต้องมาเก็บของเก็บ
ติ
ข้าวพวกอิหยัง
หยังไว้
เพิ่นมาบนก่อนเพิ่นอาจจะเป็นคนทางอื่นหรือเพิ่นได้โชคได้หยังเพิ่นมาบน
อ๋อ อืม
ไม่ไม่ไม่ถูกเพิ่นก็จะก็ไปไว้ไสเนาะไม่ถูก
มาจะเห็น
นี่เนาะค่ะ
ผู้ไม่อันนี้เพิ่น
มาเซียมซี่เหรอครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ มาฮอดมาถึงเพิ่นแล้วกับปู่ขัตติยวงศ์เนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อกี้ก็มีชาวบ้านบ้านนี้ล่ะค่ะ บ้านหนองแคนี่ล่ะ เพิ่นมาบนบานศาลกล่าวบอกปู่ไว้ พอเพิ่นได้สมดังใจปรารถนา ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างที่เพิ่นบอกกล่าวปู่ไว้ เพิ่นก็ได้นำหัวหมูมาเลี้ยงมาถวายเนาะค่ะ บัดเพิ่นกลับไปแล้วก็ทีมงานสิมาขอโชคขอลาภต่อได้บัดทีนี้ มื้อนี้ก็มานำกันสองช่องเนาะค่ะเนาะป้าต๋อยคนมีเซ้นส์มาวินชาแนลเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์มาวินชาแนลบ่าวแพ็คชาแนลแล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิมน้องน้ำชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับทีมงานสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานนำแน่ มื้อนี้ก็ มาขอโชคขอลาภเป็นงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะ
ก็
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ ขอโชคขอลาภบอกกล่าวเพิ่นเนาะค่ะเนาะกับปู่ขัตติยาวงศ์
เห็นไหมครับ
อ๋อมื้อนี้มาฮอดมาถึงปู่แล้ว
ที่ทางนะครับดูใหม่นะครับ นะครับ ดูไปแก่เลยนะครับ ที่ไปเสียงพอขาดนะครับว่า ไปครับก็แต่นี่กำลังเตรียมนะครับสิ่งของสำหรับ กล่าวคู่นะครับไปครับเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ครับต่อไปผมจะตั้งกล้องให้ผม ตั้งกล้องนี้ครับผมไม่มีผู้ รับกล้องให้ด้วยครับ
<laughs>
เพราะว่าการตั้งกล้องของผู้กล้องอยู่กับหลวงนะครับ ผมแบบต้องไปที่ เพราะว่าตั้งกล้องไว้ผมก็จะดูกล้องแบบนี้ เข้าไปแล้วไปแล้วเลยเดี๋ยวผมอาจจะตั้งกล้องอยู่กับ ต่อไปอยู่ข้างนี้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะสวัสดีทางช่องมาวินแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์นะคะ
ครับผม ครับทั้งสองช่องนะครับป้าต๋อยกับมาวินนะครับ
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ
เอฟซี ทุกๆท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวเตรียมของก่อนเนาะ
วันนี้นะครับกลับมาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี คือให้ผมมาตามโค้งสุดท้ายกับปู่ขัตติยวงศ์ครับ อ่าหมวดเจ้าก็จะว่า ข่อยลงหลายคลิปเด้อเลขหลายโตคือมาหาแนวทาง
เสียงหยัง
นะครับมาหาแนวทางให้
ขวกขวก
นะครับก็ให้ท่านไปพิจารณามันไปตรงกับของท่านตัวใดก็ให้เบิ่งเอานะครับ
โอ้ยเสียงขวกขวกตกใจหมดเนาะ
โอ้ยผมก็ตกใจ
เออ
เสียงหมานะครับหมาที่ผมส่งให้ดู ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็นึกว่ามัน ไหน เฮ้ยมันยังอยู่ในป่า ที่เตรียมธูป ครับ นี่ก็มีผลไม้ของหวาน อ่าเชียงแล้วก็น้ำ นะครับมาถวายกับปู่เพิ่น ดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชา ปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานมานำกันสองช่อง มาโค้งสุดท้ายมา หาขอมาขอโชคขอลาภ หาแนวทางให้ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอชมรอ เบิ่ง รอติดตาม รอเพิ่มบุญบารมีนำปู่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดภายให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภไปฝากไปต้อนเพิ่นได้เด้อปู่ขัตติยวงศ์เอ้ย ปู่ขัตติยวงศ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบ้านซาหาบ้านลือผู้เป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านชาวซองเพิ่นให้ความเคารพนับถือ เดี๋ยวนี้ชื่อปู่ก็กระจรกระจายไปไกล
โอ้ยตกใจหมด <laughs> ตกใจ ให้จุดเลขธูปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ข้อยก็ตกใจหมา เข้ามาใกล้ๆไว้ล่ะ
อันนี้การจุดจุดธูปเทียนตามศาลต่างๆก็ต้องระวังฟืนไฟ อยู่ในดงในป่านะครับก็ต้องเบิ่งให้ดีเพราะว่า หนานี่มันเป็นนา ฤดูหนาวแล้วก็ อากาศแห้งนะครับแล้วก็มีลม ต้องระวังเรื่องฟืนไฟ การจุดธูปจุดเทียน นะครับ นี่ผมออกจากศาลแล้วจากสักการะกราบไหว้แล้วผมก็ต้อง
ดับเทียน
ดับเทียนดับธูป เนี่ยก็ต้องบอกกล่าวพระก่อนก่อนจะดับเพราะว่า
อากาศมันแห้ง
ครับมันมีโอกาสลมมาพัด เศษ ไฟสะเก็ดไฟไปใส่ใบไม้แห้งแล้วเกิดก็เกิดให้เกิด ไฟไหม้ป่าได้นะครับอันนี้ก็ต้องพึ่งระวังน้ำกัน นะครับ ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียม <coughs> สิ่งของเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้บอกกล่าวปูพันนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมๆกันแล้วนะครับเตรียมสักการะกราบไหว้บอกกล่าวท่านนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สาธุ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 เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็คือศาลปู่ขัตติยวงศ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนล พร้อมด้วยป้าต๋อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ ปู่ขัตติยวงศ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ขัตติยวงศ์ ขัตติยวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีความเมตตาดูแลลูกหลานชาวบ้าน ในตำบลหนองแค่ ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยดีมาตลอดและก็ ปู่เป็นผู้มี ความใจบุญ มีความเมตตาปราณีและ โอ้ยข้อยก็ตกใจ
ตกใจน้ำ หมามันไอ
มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็มาตามต่อขอโชคลาภ กับปู่โดยการเสี่ยงทาย จุดเลขธูปและจะเขย่าเซียมซี่ ขอโชคลาภ เลขท้ายและวันที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ได้สามโตตรงๆปังๆเลยเด้อปู่ลูกหลาน พร้อมโดย เอฟ ซี ถ้าได้โชคได้ลาภเพิ่นก็สิได้มาบูรณะ บูรณะศาลให้ใหม่เพราะว่าศาลปู่ก็ถูกไม้ถูกพายุพัดง่าไม้หักใส่ด้านหน้านี่ก็หัก ซึ่งเป็นเหล็กก็ยังบ่อยู่มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็จังอ่ามาขอโชคขอลาภให้ปู่นี่เมตตาให้โชคให้ลาภให้ได้สามโตตรงๆเด้อปู่เด้อสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาขอเพิ่มบุญบารมีมาขอโชคขอลาภ จะให้ได้สามตัวตรงๆ ให้ได้โชคได้ลาภ
สาธุ
ขอโชคขอลาภมาขอเพิ่มบุญบารมี อากาศเย็น อากาศเย็นเนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งลมทั้งเย็น นึกว่าสิเบิดหนาวเราก็ยังมีหนาวมาอีกอยู่
สาธุเอายายต้อยทูตอนแตกบ่
เออ
เอาสีซองมาเลขตัวใดบุญมาให้
ไอ้หก สอง หกสองเก้าเฮาหยังนี่ล่ะ
อืมบ้านบ้านที่ซองครับ สาธุ โอ้ อืม อืม อืมอืมครับ
ได้กินอิหยัง อืม อืม เอา เสียงอิหยังคือจังอยู่เทิงหลังคา
มีเสียงอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม
อืม เสียงเหมือนอยู่บนหลังคาค่ะ
ระวังเด้อ ผมว่างูไล่หลายเด้อครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าอย่าว่างูไต่อยู่เทิงหลังคาเด้อ
เอ้ย
ครับ เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซีขอโชคลาภก่อนนะครับ
มาขอโชคขอลาภกับปู่ขัตติยวงศ์เป็นโค้งสุดท้ายพอดีล่ะค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้าย
สาธุสาธุสาธุ ขอสามโตตรงๆเด้อปูจิบออกมาให้ลูกให้หลานเลยเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆปังๆเลยเด้อ เอามาเขย่าเซียมซีให้บอกมานี่ มา
มาจอบเบิ่ง
เออ เออมันจะไปหากินนะครับกินเดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้วก็จะกินเท้าให้ปูเพิ่น อย่างบริวารเพิ่นแล้วก็เจ้าจังกินเด้อบักลาเด้อ สาธุ กลิ่นอะไร กลิ่นแรงมากเลยครับ
อืม แต่ว่าคือจั่งได้กินอิหยังแต่ที่แรกๆแล้ว
กลิ่นแรงมากเลยนะครับ
สาธุเด้อปู่คันสิให้โชคให้ลาภอีหลีก็หยิบออกมาเลยสามตัวตรงๆเลขบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีเด้อปู่เด้อ หึ
หมายเลข
ออกมาแล้วค่ะหมายแรก
ออกมาแล้วครับ
หมายเลขศูนย์ค่ะหมายแรก
หมายเลขศูนย์นะครับ
ศูนย์
สาธุ
หมายที่สอง
หมายที่สอง
หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดนะครับหมายที่สอง
ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวตะงูล่ะ อืมออกมาแล้วเฮ้ย
หมายที่สาม
หมายที่สาม
หมายเลข
หมายเลขหกค่ะ
ศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก แต่ว่า
เนี่ย
ทะเบียนรถที่เพิ่นมาเลี้ยงปู่
อ๋อที่เพิ่นที่มามาเซ็นไว้เอ่อไป
หกเจ็ด เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
อืม
เออตรงกับทะเบียนเพิ่น
เออ ตรงกับทะเบียนรถเพิ่น
นะครับ
แต่ว่ามาพ้อเพิ่นเพิ่นก็ว่าทะเบียนรถเพิ่นออกดูดูค่ะท่านผู้ชม
อืม
บ่แน่เด้งวดที่งวดแล้วออก
ย้ำอีกกันนะทะเบียนยังก่อน
เก้าหกเจ็ด
สี่โตแม่นบ่
สี่ตัวอีกข้างหน้าแม่นอีหยัง
โอ้จำได้ซะ
จำได้บ่แต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทายอยู่
แม่นได้ส่องเบิ่งอยู่
เดี๋ยวซองเบิ่งอยู่นะครับ
ได้ส่องเบิ่งอยู่เนาะค่ะทะเบียนรถผู้เพิ่นเพิ่นมาบนบานกับปู่ขัตติยาวงศ์ไว้เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าบนอันใดก็ได้จั่งซั้น
อืม
คือเพิ่นเพิ่นได้ตามที่เพิ่นบนแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ได้นำหัวหมูนำเหล้ามาเลี้ยง พร้อมทั้งน้ำในมาเลี้ยงปู่เพิ่นเนาะค่ะมาพ้อเพิ่นพอดีเพิ่นอยู่บ้านนี้เนาะค่ะอยู่บ้านหนองแคเพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีบนอิหยังไว้ได้ดังที่บอกกล่าวปู่ไว้เบิดซุอย่างเพิ่นว่า
นะ อืม
กับศาลปู่ขัตติยาวงศ์เนาะค่ะศักดิ์สิทธิ์อีหลีแต่ว่า
อืมมัน
เมื่อกี้
เฮ้ยบักละมันพี่ว่าพี่
เอ้า สิไปเข้ากล้องบ่นั่น
เออ
เมื่อกี้มาวินเพิ่นเขย่าเซียมซีก็ได้ศูนย์
เออ ไปเตะขากล่อง
ศูนย์หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
หมานะครับ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเลขเลขที่มาจุดขอ
เลขธูปก็กำลังไหม้ได้สองตัวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม แต่ว่าได้กิน
กินมาเทละบาทนะครับท่านผู้ชม
อืม กินโซยมาเทื่อละบาท แต่ว่าคันปู่รับรู้แล้วก็
เหมือนท่านได้อยู่ที่นี่
ปู่เพิ่นรับรู้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ มาขอโชคขอลาภเป็นโค้งสุดท้ายละปู่ มาหาปู่คันปู่ให้งวดนี้ งวดหน้ามาอีก
แต่ว่ามันช่างบังเอิญนะครับท่านผู้ชม ช่างบังเอิญที่เข้ามามาพ้อกับทะเบียนรถกับรถคันนี้ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าได้โชคได้ลาภนำ
เออ งวดที่แล้ว
แล้วงวดนี้ก็มาพ้อเพิ่นอีกเพิ่นว่าทะเบียนรถเพิ่นนี่เข้าดู แล้วก็เพิ่นอาจสิบอกบ่เบิดก็ได้เพิ่นอาจมามามาบนเพิ่นอาจสิได้โชคได้ลาภนำปู่
อืม
แต่ว่าบ่กล้าเว้าบอกมันพร้อมเบิด
แต่ว่าเพิ่นได้ดูเดะ
นะครับ
ผู้เมียเพิ่นว่าเพิ่นได้
อืม เอาผู้ผัวเพิ่นว่าได้เป็นล้าน
เออ
ไอ้
เมียเพิ่นนั่นได้ดูเพิ่นว่า
เออนายยุ่นชื่อว่ายุ่มยุ่มชื่อว่ายุ่มนะครับเพิ่นว่า
ชื่อหยังเกาะ
ได้เป็นล้านนะครับท่านผู้ชมยุ่ม
อ๋อ ยูม
ย่อยุ่ม
อืมแต่ว่าเมียเพิ่นชื่อว่านกบ่
คนบ้าน
ชื่อว่านก
อืมครับ อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นบอกเนาะเพิ่นเว้ามาเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นเพิ่นได้เคยได้ได้เป็นล้านได้นำปู่นี่นะครับ
อืม
ก็ลองเบิ่งนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
พอเพิ่นเว้าสู่ฟังเท็จจริงประการใดก็บ่ฮู้นะครับอันนี้คือผมก็มาเว้าสู่ เอฟ ซี ทุกท่านฟังอีกทอดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นมาบ้านยามใดเพิ่นมาหาปู่ยามนั้นเดะ คือศักดิ์สิทธิ์อีหลี
อืม หมายถึงว่าเพิ่นไปหากินในทางอื่นบ่
แม่นเพิ่นไปอยู่กรุงเทพเพิ่นไปเฮ็ดเต็นท์รถ เฒ่าแก่เพิ่นเพิ่นไปเป็นลูกน้องเต็นท์รถ
อ๋อ
เฒ่าแก่เพิ่นเปิดเต็นท์รถ
อ๋ออืมอืมอืมอ๋อที่ที่คุยกันหลังกล้องนี่เพิ่นว่าเฒ่าแก่เพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นถูกนำหลาย
อืม อืม แม่นถูกหลายเพราะว่า
เฒ่าแก่เพิ่นถูกนำหลายเพิ่นก็ได้นำหลายเพิ่นเลยให้ให้ให้เพิ่นนี่เฒ่าแก่เลยให้เพิ่นขึ้นมาบ้าน
อืม อืม
ที่คุยกันอยู่หลังกล้องนะครับ
แม่นค่ะ
ให้เพิ่นขึ้นมาบ้านเพื่อมานี่ครับมาเซ่นไหว้
กระเบื้องนี่เพิ่นก็มาปูเดะ
อืม
นะ
อืม
กระเบื้องเพิ่นก็มาปูให้
นะครับ ก็นะครับแต่ก็ได้ยินเพิ่นว่าเอ่ออยากบูรณะศาลอยู่
แม่นค่ะ
หาจั่งใดหาปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเราก็จั่งค่อย
ว้ายแต่ว่าขนคิงลุกแท้หั้น
อ่า
โอ๊ยบ่แน่เดะงวดนี้
จั่งค่อยร่วมกันเนาะครับร่วมบริจาคมาบูรณะศาลซอยเพิ่น
แม่นหลังคาเนาะค่ะ
ก็จั่งค่อยประสานทางผู้นำชุมชนเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับไป
ไปเลขธูปไหม้เบิดแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปเลขธูปใหม่เบิดแล้วครับท่านผู้ชมไปนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับโอเคนะครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะ เลขธูปไหม้เบิดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่ขัตติยวงศ์เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ บริวารเพิ่น <laughs> มาถ่ากินเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดูนั่งลงลูกนั่งลงอ่ะนั่งลงเออนั่งลงนั่นล่ะนั่งลงเดี๋ยวก็ได้กินเด้อนั่งลงเด้อนี่เนาะค่ะบอกให้นั่งลงก็นั่งลงเพิ่นมาอยู่ศาลปู่นี่เพิ่นมาถ้ารับเศษนำปู่ นี่เนาะค่ะมาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขัตติยาวงศ์สาธุเด้อปู่ขัตติยวงศ์ มื้อนี้ลูกหลานช่องป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมทั้งมาวินชาแนลก็ได้เดินทางมาหาปู่มากราบไหว้สักการะกราบไหว้ปู่มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่ขอให้ปู่ขัตติยวงศ์นี่ เปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมื้อนี้ ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันกับศาลปู่ ปู่เพิ่นให้เลขตัวใดเนาะงวดนี้ เลขธูปเนาะค่ะไปเบิ่งเลขธูปใหม่เบิดแล้ว
เลข เออยายต้อยเลขธูปที่มันแตกก้อนหนานั่นที่เพิ่นมาขอเลขยังก่อน
หกสองเก้า
หกสองเก้านะครับท่านผู้ชมหกสองเก้า
แม่นค่ะ ที่เพิ่นมาขอก่อนหน้านี้หกสองเก้าแต่ว่าธูปมันแตกเนาะค่ะ
ที่ที่ เอ่อที่เพิ่นมาขอก่อนหน้านั้นนะครับ
แม่นค่ะ
หกสองเก้านะครับแต่แตก
แต่ว่าอันนี้ของป้าต๋อย
โอ้ถ่ายไม่ทัน
กับทีมงานมาขอปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาจุดขอ นี่เนาะค่ะเลขธูป เลขธูปเนาะค่ะ ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ดหรือห้าสี่หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม กับเลขธูปศาลปู่ขัตติยวงศ์
โอ้ยหมาตัวนี้เพิ่นก็นอนอยู่นี่เนาะ
สาธุเด้ อปังปังเด้อปู่เด้องวดนี้
โอ้นอน
ให้โชคให้ลาภลูกหลานเพื่อสิไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน ให้เพิ่น ได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นมีโชคมีลาภกับปู่ ถ้าขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดก็ว่าง่ายๆขอเลขเด็ดซะไป มาขอเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ปังๆกันสุผู้สุคนเด้อ ปู่มาฮอดมาถึงปู่ มาหาปู่ กะสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ขัตติยวงศ์เลขเซียมซี่ ศูนย์หกเจ็ดเนาะค่ะ เลขธูปกะห้าสี่เจ็ด เลขเซียมซี่ศูนย์หกเจ็ดเลขธูปห้าสี่เจ็ดปังแถงวดนี่ ไปค่ะ เนาะค่ะบริเวณรอบๆแต่ว่า นี่ เพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นอยู่บ้านนี้ เพิ่นว่าระวัง ดงนี้งูก็หลายหลายแต่ว่าก็ระวังอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งดูหลังคาเพิ่นงาไม้บ่หลายสิไปไสเบิ่งแหน่มันเฮ็ดมันมาลอกคราบ งูเนาะค่ะอยู่สุดจุดเอาโลด อยู่ข้างล่างนี่ก็มี นี่เนาะค่ะอยู่ใต้อยู่หม้องนี้ก็มี แล้วก็อยู่ด้านเทิงนี่ก็มี ซึ่งลมพัดออกไปแล้วก็มีเนาะค่ะ หลอกขาบงู แต่ว่าปู่เพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดให้เห็นให้หยังเพิ่นก็สิเสี่ยงบริวารเพิ่นไว้ดีๆ เพิ่นบ่ให้ออกมาเพ่นพ่านดอกกับศาลปู่นี่ นี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มากับทางช่องมาวินสองคนก็ได้เอารถมาเนาะค่ะเนาะห้าหนึ่งห้าสามทะเบียนรถมาวินเนาะค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้น พร้อมกับทีมงานสุผู้สุคน มื้อนี้วันนี้ก็สิได้กราบลาปู่ลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี ให้เบิดหนี้เบิดสินปีใหม่เนี่ยก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้น กับทางช่องมาวินก็สิขอโตลาไปก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ